มี เอฟ ซี มากมายที่ลงไปพิสูจน์แม้กระทั่งเรื่องการเรียนของผมจริงก็เลยผมไม่มีหลักฐานอยู่สองเรื่องผมบอกแล้วผมไม่มีหลักฐานอยู่สองเรื่องคือหนึ่งผมไปเป็นคอมมิวนิสต์สองผมไปติดที่นครปฐมในคดีซ่องโจร
เออ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ สอง ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ปืนไม่อยู่กับเราละ ตำรวจนั่นคนบ้านเราเราก็กอดขาพี่ผมถูกยิงแล้วเขาก็ห้ามพอเขาก็ห้ามเสร็จพี่ก็เดินไม่ได้วิ่งหนีนะก็เดินกระเพกกระเพก
เออ เออ
ไอ้ชีพยิงตัวสั่งยิงพี่นี่คือเรื่องราวความจริงหมดเสร็จแล้วพี่ก็นั่งรถแท็กซี่มาลงเจ้าพระยาสาม สารวัตรก็ยืนรออยู่ไอ้พวกนั้นก็ยืนรอกันสามสี่คนเดือดกับพุ่งปี๊ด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  มึงโดนมึงโดนยิงยิงโดนสองนัดนี่
เออ
ส่งบาลธนบุรี ผมก็กลัว ว่าพวกจะมาซ้ำไอ้ธนบุรีติดกับไอ้สนาไอ้เลยสืบเจ็ดไป
ครับ
ผมก็รักษาตัวผ่าตัดผมยังนั่งหัวเราะแย่หมอเลย
ครับ
แต่แล้วผมรับมาตื่นจริงอ้าวตำรวจยิงกันเต็มแล้วก็นั่นแล้วเสร็จว่าร้อยไปหมด แล้วก็ตื่นมาจริง ห้าโมงเช้าของวันเขาก็มาเยี่ยมกันผมมาเยี่ยมกัน พวกบอกให้ย้ายโรงพยาบาล ก็เอาผมไปไม่กองไปถึงลงไล่พักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตำรวจมาล็อกตัวครับไปโรงพยาบาลตำรวจไปนอนโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
นั่นเรื่องเรื่องก็ไปแค่นี้
อืม
แล้วตอนหลังนะไอชีพมันก็แค้นผมมากเลยก็มีการจ้างวานส่งแสนเข้าผมส่งแสนในสมัยนั้นมีหลายคนว่าที่เห็นเราเป็นอย่างเงี้ยคนรักคนเกลียดมี
ครับ
ก็เราคนตรงๆอ่ะ เมื่อเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ก็มีคนมาสืบถามมีตำรวจมาสอบถามที่ว่าดูแลอาชีพอยู่กูดูแลอยู่มึงว่านี่เราพี่แล้วผมจะรู้ไหมพี่ไปถามอาชีพนะผมพูดคำนี้จริงไหมเฮ้ย
ครับ
พอมันก็ไปถามอาชีพมันก็นักเลงนะใช่เสร็จเรียบร้อย
แล้วต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรอะพี่ก่อนที่จะยิงกันเนี่ยแล้วพี่มันมันรู้มาตอนหลังอะ
ตอนหลังผมมารู้ก็คือขายตัวผี
คือมันเรื่องอะไรกัน ฮะ
ขายตัวผี
ขายตัวผี
อ่า
ในบริเวณ
อ่าแต่ใต้มาอ่า
รถทัวร์สายใต้
ก็คือมีคนสัมปทานกรุงเทพ
ครับ
สุราษฎร์หรือนครเนี่ยเขาสัมปทานถูกต้องเป็นญาติกับสารวัตร
อ่า
อ่าแต่อันนี้มันเหลืออีกที่หนึ่ง
ครับ
ไอ้ที่ขายตัวถูกต้องอ่ะ
ครับ
มันก็เลยบอกพี่พี่เหลืออีกที่เดียวเดี๋ยวพี่ค่อยขายได้ไหม
อืม
พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นไอ้ซุปหรือเป็นใครเนี่ย
ครับ
เขียนว่าอยากแดกลูกปืนนะแล้วพันใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็เฟี้ยงใส่ไปดิ
เออกับในท่า
เคาน์เตอร์เลย
กับเคาน์เตอร์
อ่า ซึ่งผู้หญิงมันก็กลัว
ครับ
มันเกิดปัญหานี้ขึ้นมันก็โทรบอกเถ้าแก่
อืม
ว่าเรื่องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
เถ้าแก่เขาก็ขึ้นดิลูกน้องเขาพี่ได้ข่าวมางี้ว่าก็คือทางสายใต้มาเนี่ยขายตัวผี
อืม ครับ
เสร็จแล้วเขาก็ไปเรียกสารวัตรแวร์มาปรึกษาอย่างนี้
อืม
สารวัตรแวร์ก็ไม่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะ
ครับ
ก็ไอเด็กเนี่ยไอสองคนที่เล่าให้ฟังเนี่ย
อ่า
มาเฝ้าหน้าเคาน์เตอร์
มาเฝ้าหน้าเคาน์เตอร์
อ่า มันก็เลยมีปากเสียงกัน
อ่า
แล้วไอเด็กสองคนก็ถูกรุมตี
ก็พี่ซุปพี่ชายผมเนี่ยแหละเออไปรุมทำร้าย
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยเกิดเหตุการณ์บานปลายแบบนี้ที่เรามาโอ้
อ่า อ่า แล้วแล้วพี่รู้เรื่องไหมนะเอาเอาเรื่องจริงพี่รู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่องอันนี้คือเรื่องจริงนะที่เข้าใจแล้วก็คือว่าเนี่ยแหละนะที่ใครเคยอยู่ในยุคนั้นนะที่ใครได้ดูได้ดูข่าวนะต้องบอกว่าเป็นข่าวดังเลย
ใช่
นะครับปิดสายใต้ระหว่างจามีกับพี่ชีพ
อ่า
นะฮะต้องบอกว่าปิดสายใต้ยิงกันเลยนะครับก็ เป็นเหตุการณ์ที่บอกว่าต้นสายปลายเหตุเกิดมาจากแค่นี้เองเรื่องแค่นี้เองแค่ตั๋วแค่ตั๋วเดียวเอง
อ่า
นะแค่ขอกันว่า
อ่า
ตั๋วผีอย่าพึ่งได้ไหมอ่าเอารถเอารถประจำทางเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ย
อ่า อ่า ถูกต้อง
ให้เต็มเนี่ยอีกอีกคนเดียวเอง
คือแต่จะระบุว่าไอ้ไอ้ซุปเป็นคนเฟี้ยงหรือเปล่าพี่ไม่รู้
แต่ชุดนั้นแหละอยู่ในชุดนั้นแหละ
อ่า
อ่านะเพราะว่าผมก็คุยกับเขาอยู่
อ่า
เขาก็บอกเขาก็คือทุกอย่างคือเรื่องจริงทุกอย่างคือเรื่องจริงเขาก็ยอมรับยอมรับสภาพ
อ่า แล้วพี่แล้วแล้วแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นพี่รู้เรื่องไหม
ก็เดี๋ยวที่บอกบอกว่าเดี๋ยวจะมีอาจจะมี อี พี พิเศษก็ได้นะครับอาจจะผมจะเอาพาพี่ซุปมานะมานั่งคุยกับพี่ฟอริสก็ได้นะว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าพี่ซุปเนี่ยเป็นพี่ชายผมนะนะครับนามสกุลทัพเทศเหมือนกัน
อ่า เออ ผมจะพูดอะไรให้ฟังผมไม่แน่ใจแล้วว่าไอ้ซุปนี่เคยไปกินนอนที่บ้านหรือเปล่าแต่มันจำไอ้ทาได้เพราะไอ้ทามันก็อยู่กับผม
เออ อ่า ครับ
บุหรี่ก็ซื้อกินลงกินเหล้ากัน
แต่ผมคิดว่าน่าจะเคยนะเพราะว่าเขาก็แต่ก่อนพี่ซุปกับพี่ทานี่เขาเขาตีคู่กันตลอด
อ่า เพราะมันไปมัน
เขาเขาหนีคดีอะไรก็ไปด้วยกันตลอด
เออมันไปสายเกียรติมันไปสายผู้ใหญ่แบงค์แล้วไอ้ผู้ใหญ่แบงค์เนี่ยเป็นเพื่อนน้องชายผมคนเล็ก
ครับ ครับ
แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย
คลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทมาได้ที่ ไลน์ แอด โค้กซีโร่สตอรี่หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ถ้าพี่รู้ว่าโค้กที่มามางานนายกกุ้ง
ครับ
วันนั้นพี่จับคอคุยกันเลยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เรื่องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะ ใช่ไหม
ครับ
แล้วพอพี่มารู้ทีหลังพี่รู้จากใครหรือเปล่า
ครับ
ผู้ใหญ่แบงค์
ผู้ใหญ่แบงค์
ว่าพี่เด็กเพชรบุรีเฮ้ยแผลกูไม่เคยมีข้างหลังเนี่ยเพชรบุรีกูไม่ทำ
เออ
ถ้าสจรักอยู่
ครับ
สจรักท่านเสียในคุกสจรักบอกว่าไอ้โนดมึงแน่ไหม
ครับ อืม
กันพวก
ครับ
ในลักษณะเนี่ยที่เรานั่งคุยกันเนี่ย
ครับ
ลองคิดค่าพี่พี่รู้ไหมอ่านกันถามกันเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ วางงานฆ่าพี่เนี่ยมันนั่งใส่ทำยิงโป้งอ่ะ
เออ
ก็กูก็ไม่รู้ก็กูไม่รู้ว่ากูผิดอะไรด้วยถูกไหมก็กูไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้
เออ คือภาพที่เราโตมาเนี่ย
ครับ
กูรักเพื่อนกูผิดตรงไหนวะ
เออ
ใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจครับพี่ครับ
เออกูรักเพื่อนกูให้ใจเพื่อนกูยอมอดนะห่อข้าวให้เพื่อนกินเพื่อนหนีออกจากบ้านห่อข้าววะตังเก็บห้าบาทมึงเอาไปกินนะ
อืม
กูไปแต่แตะนู่นนี่ได้วิ่งกลับมากินบ้านได้
ครับ ครับ
เรารักพวกถึงขนาดนี้รักเพื่อนถึงขนาดนี้
ครับ ทุกวันนี้ผมก็เจอนะพี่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 ซุปพี่ชีพพูดอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ผมก็เจอนะก็คือว่า
แล้วก็ให้ไปแล้วก็ให้ไปถามอาชีพนะน้องน้องไปถามว่าจริงไหมไอ้ฟอรีพูดคำนี้จริงไหม
<laughs> ครับ
ตอนหลังถึงได้เข้าใจกัน
ครับ
อ๋อเป็นอย่างงี้แต่กูติดคุกคนเดียว
ก็เคยไปติดต่อพี่ชีพแล้วนะพี่ชีพบอกไม่อยากออกกล้องเขาบอกไม่อยากออกกล้อง
มันหัวล้านแล้วมันมัน
แต่พี่ซุปไม่แน่พี่ซุปแล้ววันไหน
อ่า
วันไหนลอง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 ดูนะลองมาจับนั่งนั่งคุยกับพี่ฟอริสดูว่าเอ้ยวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะว่าพี่ผมโดนลูกกระสุนพี่ฟอริสไปกี่เม็ด <laughs> แต่ที่แน่ที่ผมไปเยี่ยมเขามาโดยแปดเม็ด
เออ เออ ไม่รู้แปดเก้า อืม
<laughs> นะโอเคอ่ะแล้วหลังจากนั้นอันนั้นอันนี้คือเป็นคดีที่แบบปิดสายตายิงนะผมก็ได้รู้สึกว่าดีใจนะได้มาคุยกับพี่ฟอริสคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอดีตไปแล้วซึ่งทุกอย่างทุกอย่างเขาเขาเขารู้ความจริงหมดแล้วนะว่าพี่ฟอริสก็ไม่ได้เป็นคนที่พาพวกไปถล่มหรือว่าอะไรนะครับนะก็ก็พี่ผมก็รู้หมดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไร
อ่า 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 แล้วสิ่งที่เสียใจที่สุดทุกวันนี้อะไรมั้ย
ครับ
ก็กูไม่รู้เรื่องแหละ เออช่างมาบอกกูว่าจะไปตีสายใต้ใหม่แล้ววันนั้นกูพร้อมเนี่ยเอ้ยชีเว้ยพี่นันเว้ยช้างเว้ยเฮ้ยพวกเราหลบไปก่อน
อืม อืม
แล้วสิ่งที่ผมพูดอ่ะผมมีเหตุผลนะผมไม่ใช่คนเลอะเทอะนะ
ครับ ครับ
น้องน้องชายพี่ฟังนะ
ครับ
พี่มีเหตุผลถึงพี่จะโง่จะจะเบ้อจะโลจะอะไรนะ
ครับ
กูเอาใจให้มึงอ่ะกูเอาใจให้พวกมึงอ่ะ
อืม ครับ
แต่ทำไมพี่ไม่ได้กลับมา
อืม
แม่งชีวิตนี้นะเรื่องราวของผมนะโคตรโหดร้ายนะไอ้คนใกล้ตัวก็คิดฆ่าผมไอ้คนที่ผมรักก็ทรยศหักหลังผมแล้วก็พอหลังจากนั้นมาผมพักการข้าวซื้อลูกเรียนหมาเลี้ยงบ้านเช่าข้าวซื้อลูกเรียนหมาเลี้ยง
อืม ครับ เออ
ทำไงอ่ะพวกก็ขอร้องมาทำไงพวกเราถูกรังแกอีกแล้ว
ครับ
ต่างชาติโดนรังแกคนต่างชาติมังกรจีนรังแกฟันพวกเราที่มาเก๊า
อ่า
อ้าว มาอยู่บ้านเราก็เสร็จเราดิ
เอออ๋อคือว่าคนบ้านเราเนี่ยไปอยู่ที่ประเทศเขาเนี่ย
อ่า
เขารังแกคนบ้านเรา
รังแก อ่าฟันมาเวอร์วะหมด
เออโดนฟันมา
อ่านี่มาหาผมแล้วผมก็เราเราไม่อยากจะเดิมว่าเป็นมือรับมือปืนรับจ้างเรามองว่าเอ้ยเด็กคดีสายใต้ใหม่กูก็กลับเข้าราชการได้
อืม
กูไม่เอาแต่พอเห็นแผลแล้วพวกอ่ะมือก็เรากับพี่เนี่ยอยู่ๆนั่งเนี่ยคนก็อยู่มาตีนี่เลยวะนี่โค้กซีโร่กวนตีนเอาเหล้ามาสาดก็แล้วปืนพกอยู่ไม่ฟัมมึงมึงกลับไปได้มึงไม่ใช่กูแล้ว
เออ
มันแก้ไม่หายแต่เราพยายามแก้พยายามดึงหลานชายเข้ามาใน
เออ ครับ
ในในหัวอกดูแลมันสนุกสนานไปถ่ายไปคลิปอารมณ์มั่วตัวชั่วเล้งแล้วอะเนาะเรื่องเราเราผมพูดตรงๆเลยนะหลังจากพี่ไปลงรายการช่องต่างๆมี เอฟ ซี มากมายที่ลงไปพิสูจน์แม้กระทั่งเรื่องการเรียนของผมจริงก็เลยผมไม่มีหลักฐานอยู่สองเรื่องผมบอกแล้วผมไม่มีหลักฐานอยู่สองเรื่องคือหนึ่งผมไปเป็นคอมมิวนิสต์สองผมไปติดที่นครปฐมในคดีซ่องโจร
เออ
นอกนั้นทุกเรื่องผมมีหมดทุกเรื่องทุกราวผมมีหมด
ครับ
แล้ววันหนึ่งเมื่อคนใหญ่เขาไม่รักเราแล้วเขาไม่มีตัวแล้ว
อืม
เราก็มาหาตัวหนึ่งไอ้สิ่งที่ผมไปยิง ผมไม่บอกเขาแล้วก็ไม่มีใครสืบรู้เลยเป็นผม แต่ผมมาบอกเขาเขาก็สั่งให้ผมไปยิงส่งศพ
อืม
ยิงของทีวีวัฒนาศพหนึ่ง
ครับ
ลพบุรีศพหนึ่งแล้วผมถูกจับได้ไง ก็กูบอกมึงแค่สองคน
เออ
กูบอกลูกพี่แค่สองคน
อ่าฮะ
กับน้องชายที่ขี่รถโอ้โหผมโดนอุ้มนะผมไม่ได้ถูกจับ
ครับ
เมื่อล่าสุดผมไปออกรายการพี่โอ๊ค วี ไอ พี กับท่านนายแต้มท่านพลตำรวจโทวิชัยผังอภัย
ครับ
นายแต้มพูดหน้าผมมาพูดหน้าคนที่ผมรักมันโนดมันโดนโชคดีนะที่รอดมาได้ทุกวันนี้แล้วให้พร ผมกราบท่านเลยแต่รูปนั้นท่านไม่ให้ลงมันโนดมันโนดโชคดีนะ ผมมีพยานบุคคลนะผมไปเนี่ยแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดโคกลองไปดูเรื่องราวของพี่พี่ยิงนะมีเหตุผลตรงนั้นนะ
ครับ
หนึ่งมึงมาทำเพื่อนกู สองเราเช็คมาแล้วว่าไอ้เฮียนี่เนรคุณคน
อืม
มันเป็นลูกน้องโคกโคกให้กินอย่างดีรู้แลมีเงินใช้มีอะไรไปไหนมากันแต่วันหนึ่งคิดจะเป็นใหญ่จะฆ่าโคก
อืม อืม
และโคกไม่มีใครโคกมาปรึกษาพี่
ครับ
ไม่ได้มาหลอกช่วยกูหน่อยเว้ยฟอริสถ้ามันอยู่กูตายแน่กูไปทำอะไรมันเราเข้าใจหัวอกคนที่ถูกกระทำ
ครับ อันนี้ขอถามไอ้นี่เลยว่าเอาเรื่องคดีเลยดีกว่าพี่คดีที่ทำให้พี่ต้องแบบว่าเข้าไปติดคุก พี่บอกว่าต้องเข้าไปเรือนจำบางขวางนี่คือคดี
ก็คือผมเนี่ยพวกผมที่เล่าให้ฟังถูกพวกมาเก๊ารุมฟันมา
ครับ
แล้วก็มาขอร้องให้ช่วยผมก็ช่วยนะแต่เขาก็มีค่าสินน้ำใจเล็กๆเราไม่ใช่มือปืนรับจ้างเราก็ช่วย
ครับ
นี่พอผมยิงไปเนี่ยปัง ลูกพี่รู้ก็งอนอยู่หน่อยเพราะตอนนั้นพวกคนจีนแรงมากลำกรจีนก็สั่งให้ผมไปลพบุรี ผมก็ไปยิงลพบุรีเองยิงเสร็จผมก็กลับ
ครับวันเกิดเหตุก็คือว่ามีน้องเราเนี่ยคนไทย
อ่า
ไปโดนพวกคนจีนมาเก๊าลุมฟันลุมกระทืบมา
ลุมฟันลุมฟันลุมกระทืบ
แล้วมาขอความช่วยเหลือ
มาขอความช่วยเหลือ
จากเรา
ครับ
อ่าซึ่งตอนนั้นเราเราทำอะไรอยู่
ตอนนั้นพักราชการอยู่
พักราชการอยู่
อ่าแล้ว
ก็อยู่ที่เพชรบุรี
อยู่ที่เพชรบุรีแล้วขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย
ครับ
น้องขอร้องอะแล้วพอเรามาเห็นนะบอกกับเรานั่งกินเหล้าแล้วกินข้าวไปนั่งคุยไปพอเปิดเสื้อให้ดูน้องเอ้ยท้องหลังยังแดงยังเย็บเลย
อ่ามันเป็นรอยเย็บ
มันมันขึ้นไหมล่ะ
ครับ
เป็นโค้กโค้กขึ้นไหมล่ะ
นะฮะ
นั่นแหละก็ตัดสินใจช่วย
อืม
นะมันก็ให้ค่าใช้จ่ายเล็กน้อยก็ไปดูตัวพอไปดูตัวเนี่ยแต่กูรอบแน่พอเห็นแล้วเห็นแผลยังแดงเลยผมก็ยิงดักยิงที่ห้วยฝางมากับน้อง
อ่าอ่าพี่ไปไปกี่คน
นั่งเฝ้ากันอยู่ สองคน
ไปไปสองคน
เออแล้วเครื่องคัน
อืมกับน้องคนที่โดนฟันเนี่ย
ไม่ใช่ครับ กับคู่ขาผมคู่หูผมให้น้องเฝ้า
อ๋อ ครับ
ผมท้องเสียเลยวันนั้นผมไปไปอะไรเซ็นทรัลลาดพร้าวผมไปนั่งไปเออเออน้องบอกมันออกแล้วมันออกมาแล้ว
อืมเป้าหมายออกมาแล้ว
อ่าเราใช้รถอัพแต่มันใช้รถเก๋งก็บอกแล้วไงแต่
แต่เราเดี๋ยวมอไซค์
อ่าแล้วแล้วช่วงที่ผมนั่งรถเมล์กลับมาที่ห้วยฝางน่ะ
ครับ
เสร็จแล้วมันไม่สนใจผมก็แล้วนั่งเครื่องเมล์ไม่ทอดมาลงน้องชี้ว่านั่นอะไรนั่นน่ะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะอ่าแล้วก็วนรอบเดียวใช่ไหมใช่อ่าเสร็จกูแล้วก็มองอ่าใช่อ่าเสร็จกูมองซ้ายมองขวาไม่รู้เลยว่าถ้ายิงไอ้โป้งแล้วออกไปนะจะไปโดนอะไรก็ไม่สนใจอะไรเลย
เออ
ยิงยิงให้มันจบจบรำคาญ
อืม
กดไปสามเปี้ย
เป็นไงฮะ
เรียบร้อย วางประกัน ชื่อไอ้หว่องปักกันก็ยิงฟ้ามัน
คาที่เลย
คาที่
อืม
เสร็จร้อยผมก็ไปพอไปเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยพี่ใหญ่ก็สั่งไปให้ไปรอลพบุรีมันก็ไปทำสำเร็จนะก็ไปกับน้องผมสองคนนะ
ครับก็หนีไปที่ลพบุรี
ไม่ใช่หนีไปลพบุรีก็ไปรอที่ลพบุรี
ไปที่ลพบุรีอีก
อ่า
เป็นอีกเป้าหมายหนึ่ง
เป็นเป้าหมายนึง
อืม
ก็จบกลับบ้าน
ก็คืองานจบเรียบร้อย
ทุกอย่างจบหมดแล้ว
อืม
ไอ้เงินพวกนี้มันมันเงินร้อนเงินที่เขาให้มาเนี่ยมันเงินร้อนนะ
ครับ
ทุกครั้งที่ผมยิงใครคนเนี่ยโดยไม่ใช่เรื่องของผมอะ ผมร้องไห้ทุกที
อืม
เขามีลูก เขามีเมีย เขามีพ่อมีแม่ แต่มันเป็นเวรกรรมที่ว่าผมจะต้องเป็นผู้เป็นชีพเขา
ครับ
เราไม่ทำได้ไหม ได้ แต่คนที่เรารักที่เราเรียกเขาว่าลูกพี่หรือเรียกเขาว่าพ่อจะคิดยังไงกับเรา
อืม
ซึ่งจริงๆเขาก็ไม่ได้รักผมเขาก็ไม่ได้เคยรักใครเลยอยู่ๆผมถูกอุ้มได้ไง
ครับ อืม
และวันที่ผมจะถูกอุ้ม
ครับอ่าอันนี้อันนี้คือวันที่จะจะจะถูกจับแล้ว
ผมยิงวันที่สี่ตุลาปีสี่สองแล้วผมก็เสร็จตรงนั้นแล้วผมก็ไปบอกลูกพี่ ลูกพี่ก็ด่าเพราะตอนนั้นเกิดจากงานศพที่บ้านที่ค่ายมวย แล้วก็มีคำสั่งให้ผมขึ้นไปลพบุรีไปจัดการให้เรียบร้อย
ครับ
ผมก็ทำให้เรียบร้อยแต่ในขณะนั้นอ่ะมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาในกลุ่มสตริงของผมเนี่ยมันมีรูปของพรรคพวกผมอาคึงรูปอยู่ในกระเป๋าคนตายบนทางด่วนโทเวรัฐมนตรีมทพลตรีสนั่นขจรประสาท
อืม ครับ
โอ้เต้นเจี๊ยกเลยอย่างโง่อย่างนี้เต้นเจี๊ยกเลยไอ้ฟาร์มที่เราเป็นห่วงเพื่อนเราก็ตกใจว่าไอ้กลุ่มของเราทำไมมันมีรูปอยู่คนตาย
อืม
แล้วก็โทรแค่แค่นี้เองซึ่งเขากำลังสงสัยว่าใคร
อืม
และก็ยิงบ้าๆบอๆงี้ไม่มีใครผมมารู้ตอนหลังแล้วผมก็โทรมาหาเขาเป็นไงได้สองขั้นมั้งก็ในทีมงานละพวกพ้องน้องพี่เราทั้งหมดละนี่ไง ผมโดนช่วงนั้นโทรเรียกผมทีนะจานมนี่โทรเรียกผมทีนะ
ครับ
อาทิตย์อาทิตย์วันหนึ่งโทรไปสิบยี่สิบเที่ยวขึ้นมาพี่หน่อยพี่มีเรื่องคุยพี่มีเนาะถ้ามาออกมาก็โดนแต่มันจะต้องออกเพราะตังค์เราหมด
ครับ
แล้วลูกพี่เราก็บอกไอ้โน่ได้เท่าไหร่สามแสนขาดหมื่นก็งง แล้วก็ยังพูดกับเราเนี่ยไอ้โน่
ได้เท่าไหร่นะพี่
สามแสนขาดหมื่น
สามแสนขาดหมื่น
อ่าแล้วก็พูดกับเราเนี่ยว่าไอ้โน่มึงอู่วงมานะกูเสียวมึงถูกอุ้มเหลือเกินเราหันไปมองหน้าเลยที่ซันต้า
ครับ
เราก็พูดไปคำพ่อผมเก็บไว้เม็ดนึงเอาไว้ยิงตัวตาย
เออ
ผมไม่ยอมที่กูเราคิดในใจตลอดเรื่องมันแตกได้ไงวะ
อืม
เรายิงใครเราไปกลางไหมเอ้ยกูยิงเองกูยิงเองไปกลางไหม
อืม
แล้วพอผมตัดสินแพ้ผมโดน ผมโดนวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาปีสี่สอง
อ่าแล้วพี่ก็โดนจับกุมโดยที่ไม่มามอบไหมฮะมอบไหม
ที่ ไม่ได้มอบเขาไปอุ้มผมที่เพชรบุรีเลย
อ๋อไปอุ้มที่เพชรบุรีเลย
ใจเราสลายแล้วคิดว่าเราตายแล้ว
ครับ
วันตายเรามาแล้ว
แล้วพี่โดนคดีอะไรบ้างเดี๋ยวก่อน
ฆ่า
ฆ่ากี่คดี
ฆ่ามาทุกคดี มี
ทั้งหมดกี่ฆ่า
เอาที่เป็นคดีน่ะ
อ่า
หกเจ็ดฆ่า
หกเจ็ดฆ่า
ก็ไปดูนี่ไปดูไปดูที่ว่า หนังสือพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ลงผมก็แคปไว้ในโทรศัพท์ก็น้องนี่แหละ
ครับ ทั้งหมดประมาณเจ็ดฆ่า
เออ สู้ยกฟ้องแล้วก็ไม่มีหลักฐานเอาคนไปเผาไฟสุดท้ายที่ยิงที่ลพบุรีน่ะ
อืม ครับ
โดนบีบแล้วพอผมเข้าไปติดคุกผมโทรมาหาเขาเขาก็พูดผมนะครับ ตำรวจมาขอวิสามัญผมผมไม่ให้ให้เอาวันมึงไปดำเนินคดีเจ็บไหม
อืม
แค่เขาเตือนเราเราก็รู้แล้วถึงผมจะใช้กรรมหมดแล้วหรือไม่หมดเนี่ย ถ้าผมย้อนเวลาได้อย่ามายุ่งกับกูเลย ทุกวันนี้เนี่ยพี่ไม่เคยกลัวตายนะสนามกลางพี่ไม่เคยกลัวตายแต่พี่โหยหาในสิ่งที่พี่ชอบในสิ่งที่พี่รัก ผู้ผู้ตลกนะผู้ตลกลง พูดมาเศร้าเล่ามาแค้น
<laughs>
บอกตรงเลยว่ามันมีเด็กแม้กระทั่ง ญาติคนตายลูกคนตายโทรมาถามผม ผมก็เล่ากับฟังนะ คู่คดีผมเนี่ยเมื่อล่าสุดเนี่ยที่พ่อเขาหายไปแล้วก็บอกพ่อหนูหายไปแล้ว
อืม
ถูกเผาไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ในคดีที่ผมข่าวหาว่าผมบงการฆ่าจากคุกบางขวาง
อืม
แล้วนักข่าวก็ลงว่าผมมีเงินเป็นพันล้าน
อืม
นั่นครับ สมัยก่อนตำรวจนะครับก็บอกสอนเยาวชนแล้วก็บอกพวกพ้องน้องพี่เราเล่าเอามันได้ แต่เล่าเอาข้อเท็จจริงก็เด็กบางทีน่ะ อย่างโค้งนะช่องโค้งเนี่ย คนติดแน่นเลย มันก็อยากเอาเยี่ยงเอาอย่าง
ครับ
พี่ก็ขอบอกกล่าวบอกโค้กเตือนเยาวชนแล้วเดี๋ยวก็ไม่เหลือใคร ออกมาไม่ทันแล้วพ่อแม่ถ้ามันไปโดนเรื่องกุเลกุลาดเนี่ยมันก็ปีสองปีแต่หมดอนาคตเลยนะ
ครับ
หมดอนาคตแล้วมันมีใบแดงและนอกจากล้างใบแดง
ครับ
แต่สิ่งที่ผมมาลงทุกรายการเนี่ยจุดประสงค์เรื่องเดียวนี่ไหมกูไม่มีอะไรดีเลยนะแต่เรื่องราวของกูเนี่ยแล้วผมก็ภูมิใจนะไม่ว่าจะ ในช่องของของโค้กแล้วพี่ก็ดูในช่องคนนู้นช่วงนี้พี่ชอบผมคนที่มันคอมเมนต์ว่าผมเชื่อผมใจเย็นแล้วผมก็มีชีวิตอย่างนี้ได้และเหมือนกับในช่องผมเนี่ยผมคอมเมนต์ผมลงไปอะไรผมสอดชี้ให้เห็นว่าไอ้น้อง พี่อย่าเดินมาก่อน
อืม
บางคนเนี่ยที่มันอยู่ข้างนอกเด็กมันอยู่ข้างนอกอยากสักลายแต่มันไม่ได้ติดคุกคิดใหม่น้องๆเอ้ยคิดใหม่พวกพี่เนี่ยมันผ่านอะไรมาแล้วแต่พวกน้องมีอนาคตสู้เรียนตั้งใจทำมาหากินดีกว่า
ครับ
เนี่ยก็อยากฝากบอกช่องของน้องไปเนี่ย
มาคราวหลังนะครับผมจะมาล้วงลึกกับชีวิตของพี่ฟอริสในการใช้ชีวิตอยู่ข้างในแบบสไตล์พี่ฟอริสเนี่ยอยู่แบบไหนอะไรยังไงเห็นได้ข่าวว่าเจอทั้งคนดังเลยนะเจอได้หลายท่านเลยนะทั้งบังมัดคลองตันทั้ง
โอ้ ไอ้มัด
ทั้งเอ่อ
ไอ้เดียว
บังเดียว
ไอ้ อ่าใครบ้างอ่ะที่เอ่ยมาที่ใครบ้าง
เอ่ อป๋าป๋ารอ
อยากรู้จักใครบ้าง ป๋ารอพี่พิสิทธิ์พึ่งรัศมี
อ่า
อ่าพี่พงปาพนัง
อืม
นะครับพี่พงปาไอ้ศักดิ์ปากรอ
อืม
นะครับผู้พันตึงพี่ตึง
อืม
นะครับไอ้ดวงอยู่บำรุงน้องรักอีกคนนะครับผมเจอมาหมดพวกนี้ผมเจอมาหมดเรียกอุทัย
อืม อืม
นะครับหลาพระราชเศษ
อืม
ครับในยุคนั้นนะครับ
ครับ
เราเจอจริง
ครับ
ที่เขาพูดมาเขาก็ยอมรับว่าเขาเคยติดถูกไหมครับ
ครับครับ
และผมก็พูดเรื่องจริงที่ผมรู้จักเขา
ครับ ครับ
และเขาก็รู้จักผมไม่ใช่เขามาเอ้ยไม่รู้จักเชื่อไหมครับหลังที่เกิดเรื่องพวกเราต่างผมลงช่องต่างๆเนี่ย มีคนมาถามผมนะ วันนี้ช่วยมาโม้เลยว่ายิงไอ้คนนู้นยิงไอ้คนนี้ยิงคนนั้น
อืมมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีครับ
ให้มาโม
เออ
ให้มาโมว่าอีคนนู้นนี้เพื่ออะไรอ่ะ
เออเพื่อ ก็ได้เลย เพื่ออะไรเนี่ยผมช่วยช่วยตอบผมนะว่าเพื่ออะไร
<coughs> เออ <coughs> ครับ
ไปเจอตัวจริงเข้าผมยังเจอแล้วผมนอนอยู่คุกบางฝางอ่ะผมนอนกับพี่หมูอาก้าเนี่ย
ครับ
พี่หมูอาก้าเขายิงไอ้นี่ก่อน
ครับ
แล้วเขามาติดคดีคมคายเขามาเจอไอ้นี่ไปคุย บอสตอกับที่บอลโนดแม่งโม้แพี่พี่เป็นคนยิงเองยิงนี่นี่นี่
เออ
นี่คือเรื่องจริง
<chuckles>
พี่อยู่เนี่ยพี่เนซีโฟพี่หมูอาก้า
เออ
ปาลอพี่วิสิตพึ่งรัศมี
ครับ
ไอ้มัดของตัน
ครับ
ไอ้เดียวของโคกเนี่ยมันรุ่นหลังแต่มันลงคดีหนักๆเข้าไป
ครับ ครับ
หลายคนที่เอ่ยมาเนี่ยหลายคนที่ลงช่องโคกเนี่ยมีของจริงหลายคน
อืม
ผมการันตีได้ว่ามีของจริงนะเพราะผมอยู่ด้วยกันนะเจอกันนะ
ครับ อืม
แล้วเด็กพวกนี้พอไปอยู่บ้านใหญ่พอไปอยู่ค่ายใหญ่พอไปอยู่ว่าค่ายใหญ่คือบางขวาง กับเขาบินเนี่ยมันถึงกันหมดมันเห็นกันหมด
ครับ
คุกเราต้องอยู่ให้เป็น
อืม
สิบแปดปีสิบเดือนหนึ่งวัน
อืม
นะครับแล้วออกมาไม่เท่าไหร่ก็ลงไปแปดเดือน เพราะฟาร์มหลงยุคแต่วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่มาลงช่องน้องโคก
ครับ
ผมเอาเรื่องจริงพูดทั้งนั้น นะครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวติดตามไปนะเดี๋ยวผมก็เกาะติดอีกนะฮะกับสิบแปดปี
สิบเดือน
สิบเดือนข้างในของเขาจะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะกับในมุมของพี่ฟอริสนะครับในอยู่ข้างในคุกก็น้องๆก็ติดตามกันไปนะเดี๋ยวให้น้องโค้กมาอีกดีกว่ามาอีกนะมาอีกแล้วเดี๋ยวเขาเตรียมเรื่องที่เขาเอ่อไปนึกก่อนนะอยู่ข้างในเขามีเรื่องราวอะไรบ้างเขาจะมาเล่าให้ละเอียดในช่องกาลครั้งหนึ่ง
หนึ่งวัน ได้ได้ได้
by โค้กซีโร่
ครับ
เลยนะครับนะโอเคนะต้องบอกว่าอ่ะอยากให้พี่ฟอริสฝากถึง น้องๆเยาวชนรุ่นหลังหน่อย
น้องๆเยาวชนนะครับน้องทำความดีเถอะสงสารพ่อสงสารแม่สงสารเมียโลกข้างนอกมันสดใสโลกข้างในมันทะมึน ฝากให้คิด
คลิปนี้นะก็ต้องขอขอบคุณ พี่ฟอริสมากนะฮะหรือพี่โนโนดนะครับผมที่มาเล่าแล้วก็มาให้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับน้องๆทุกคนที่ได้ดูอยู่อาจจะ ได้อะไรไป ไม่มากก็น้อยนะครับผมนะก็ติดตามกันไปนะครับผมนะใครอยากจะรู้ ชีวิตของพี่ฟอริสในการใช้ชีวิตข้างในคอมเมนต์มาใต้ อี พี นี้เลยก็ที่สำคัญครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่ทำให้เรามานั่งคุยกันได้ในวันนี้นะก็คือนาตาชมคอฟฟี่นะก็อยู่ที่บ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
มัน อ่ามันมันอยู่เขตรอยต่อนิดนึงก็จากเพชรเกษมมาตรงนี้ก็สามกิโล
ครับ
แยกคำบันไดอิฐครับ
อืม
ปักหมุดมาเลยร้านนี้เขาจัดวิวได้สวยมากแล้วก็เป็นพวกพ้องน้องพี่เรา
แล้วต้องบอกว่า วิวสวยมากนะแล้วก็ทุ่งนานะครับต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติบำบัดแบบว่าใครมาผ่อนคลายนี้ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญอาหารอร่อยมากนะครับผัดไทยน้ำตาตะโนดโอ้โหกินไปอร่อยมากนะแล้วก็เมนูหลากหลาย
ถูกไหม
น้ำดื่มเนี่ยกาแฟเนี่ย coffee เนี่ย signature เลยนะต้องบอกว่าอร่อยมากๆลองใครผ่านไปมานะครับแวะมานะครับที่นาตาชมคอฟฟี่ครับผมนะสำหรับคลิปนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยที่สำคัญกด Super Thanks ให้เราด้วยนะเพื่อเป็นน้ำเลี้ยงนะครับแล้วก็เป็นค่าข้าวค่าเดินทางให้กับทีมงานของเราให้มีคลิปดีๆอย่างนี้ออกมานะฮะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีทีนะครับสวัสดีครับครับ
ครับพี่ <laughs>